นี่ครับคูปต้าครับ DC 70G นะครับเมื่อกี้ถ่ายเมื่อกี้ครับลงว่าจะลง YouTube เมื่อกี้รถจะติดครับ อันนั้นก็ มาดูครับเสียงดังครับตะแกรง เข้าปี3ปี4ครับค่อนข้างจะ รับไม่ได้นะครับเจ้าของรถ2 วันจอด2 วันเปลี่ยนครับ ดูครับดูกันชัดนะครับ สยามคูโบต้านะครับดูไว้นะครับ ครับเนี่ย มีไหมครับเนี่ย คุณทำรถได้แค่นี้เหรอ ฮะ
เปลี่ยนของพี่ยังเสื่อม
ดูครับดูเขาเชื่อมเนี่ยสงสารเขาไหมดูสิ ความเหล็กของคุณเนี่ยหนาแค่นี้เหรอหนาแค่นี้เหรอเนี่ย ฮะ แน่ว่าจะอารมณ์ดีสักหน่อยเนี่ยเกี่ยวข้าวเมื่อวานเนี่ยโอ้โห เกี่ยวดี วันนี้กลับ แย่ ก็ถามเจ้าของรถเลยครับหมดไปเท่าไหร่ครับพูดตรงเลย
ว้า
ไม่ลงหรอ หมดไปหลายหมื่นแล้วนะครับ ปีที่แล้วก็แท็กครับสองข้างครับ รอเลอร์ครับเปลี่ยนไปแล้วครับ นี่ครับคู่หน้าสเตอร์ครับ แตกได้ดีงี้ครับ เอ้ย ทำไงเนาะ เดี๋ยวเขาหาว่าเราบำรุงรักษารถไม่เป็น ไม่รู้จะบำรุงรักษาตรงไหนแล้วครับ <laughs> มันนั่นก็ลื้อออกนะครับ นี่มาดูตะแกรงของเขาครับ เป็นไง เป็นรู นี่เขาปะนะครับนี่ แย่แย่ สยามคูโบต้านี่คุณดูไว้นะครับ มันอดเหลือเกินครับ อดมานานแล้ว ทำให้เขาดูอีกทีที่ครับ สิปะยังไงวะ ห้อยนี่ก็แตกหมดเลยรู้
เห็นนะ
เลย เช้าก็เปลี่ยนจรวดครับ จรวดของคูโบต้าไม่เอาครับ ขี้กากครับ ซื้อใหม่ดีกว่าจรวดเขาคูโบต้า100อันนี้ซื้อ60 บาทครับทนต่อยังไม่หักครับ เอ้ย เห็นชัดๆเต็มตาครับ เมื่อ2 วัน 3 วันก่อนครับเปลี่ยนตัวนี้ครับนี่ ฝั่งนี้เดิมๆครับฝั่งนี้อะไรครับเปลี่ยนแล้วครับ สีเหมือนกันครับ ปีนี้ปีเท่าไหร่นะปีที่4อะ ปี4เนาะ ลงเอาไว้ดูเล่นครับ เผื่อทางบริษัทจะได้ตระหนัก ถึงความ อะไรมีมาตรฐานกว่านี้ บางคนปีหนึ่งหรือ2 ปีสู้ไม่ไหวครับตีเป็นมือสองหมดครับ ขายนาสูงงวดก็มีครับ ตัวนี้ก็แตก ตัวนี้ก็แตก ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับจะให้มันขาด คานาเลยเนี่ย จะให้มันแตกกลางนาเลยครับไม่เปลี่ยนแล้ว นี่ข้าวก็ได้เยอะแล้วครับเนี่ย
ไม่มีใครสนใจเรา
40 ไร่ครับซัด 4-5 วันครับเนี่ย เจ้าของนาบ่นแล้วเลี้ยงข้าวบ่อยเหลือเกินครับ เจ้าของนาก็ดีดีครับไม่เคยบ่นไม่เคยอะไรครับ ไม่เป็นไร
ป้าต้องกิน
เจ้าของรถก็ดีด้วย แต่รถก็ไม่ดีด้วยถามทีนี้เอา ปีแรกปี2โอเคครับว่าเข้าปี3ปี4นิดหน่อยเริ่มแล้ว นี่ก็จะลื้อตะแกรงออกมางั้นเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันแน่ครับดังแน่ครับรถคันนี้ ครับผม